ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับผลเบาบับนะคะ อันนี้เป็นเบาบับสายพันธุ์ Perieri นะคะ ซึ่งส่งตรงมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งพี่คนหนึ่งเขาได้ส่งมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูว่าผลด้านในเป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นผลที่ออก เป็นผลที่มีผลผลิตแล้วนะคะ จากต้นที่ปลูกในเมืองไทยค่ะ ปกตินะคะจัดเป็นไม้แปลกและหายากนะคะ เมล็ดนี่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าผลอันนี้เป็นผลอะไร มาแล้วค่ะ หน้าตาของผลนะคะ เป็นอย่างนี้นี่เองนี่นะคะ มีลักษณะผลนะคะ ประมาณ1กำมือของเรานะคะ แล้วก็ผิวนะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลเข้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำมะหยี่นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าคันนะคะ เหมือนเบาบับสายพันธุ์ดิจิฮาทาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทุบกันดูนะคะ อันนี้เสียดายเดี๋ยวเอาลูกเล็กหน่อย ว่า เขามีนี่นะคะ ขนาดประมาณ ลองทุบดูต้องใช้อะไรแข็งๆทุบนะคะ ว่าเปลือกหนามาก นี่นะคะทุกคน เป็นแนวเดียวกันนะคะ จะได้แตกเป็น ทางเดียวกัน อันนี้เป็นเดี๋ยวเรามาลองชิมเนื้อเขาว่าเนื้อเขาเป็นยังไง นี่เนื้อเขามีลักษณะแห้งมากเลยนะคะ แล้วก็ลองทานดู กรอบมากเลยค่ะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ ฟูๆ เหมือนขนมปังลิงที่เขาเรียกชื่อเนื้อของผลเบาบับนะคะ เป็นผลไม้ที่เรียกว่า superfood หาทานได้ยากมีประโยชน์มากนะคะ เพื่อนๆสนใจนะคะ ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลดูนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็รีวิวไว้เพียงต้นนี้เท่านี้นะคะ และส่วนเพื่อนๆที่สนใจอยากสั่งต้นไปปลูกนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้านะคะ ความสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตรนะคะลำต้นอ้วนมีขนาดใหญ่ รากแน่นนะคะ บรรจุในถุงนะคะ4คูณ10 นิ้วนะคะ ราคาต้นละ 550 บาท รวมค่าจัดส่งทั่วไทยนะคะ ทางสวนจะมีป้ายชื่ออย่างนี้ติดให้นะคะ สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ ทักมา สั่งไปได้เลยนะคะ พร้อมส่งค่ะ